ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผม บ้างานจน ลืมสิ่งสำคัญของตัวเองไปเลยว่า เรามีครอบครัวต้องคอย ไม่สิต้องพูดว่า เรามีครอบครัวที่อยู่ข้างหลังที่เขา ยังไม่ลืมเราแต่เรา ดันลืมเขา ก็เลย เหนื่อยนิดหน่อยครับบวกกับว่า คนดูไม่ค่อยดูด้วยก็ไม่เป็นไร อย่างที่บอก คนดูไม่ค่อยดูไม่เป็นไรผมก็จะทำไปเรื่อยๆเพราะอยากทำ เข้าเกมดีกว่า
2,000 years later.
Jimmy, I thought I told you to stay put.
Hold on, Mr. Hayes. You're safe here.
มึงลำลาไปนะจิมมี่
Forget about me. I want you safe, Jimmy. You have to get back to the ship.
Mr. Hayes!
เรียบลาไปลำลาไปเมื่อกี้มันทิ้งกูเจมี่กูจะจำไว้
Mr.
มันทิ้งกู
Hayes!
โอเค เดี๋ยวสาวจอกมา เอาย่างอะจิมมี่ ลำลานานเหลือเกิน เขาไปแล้วจิ มมี่
Jimmy, stay covered. They're here.
ไปเร็วจิมมี่ เขาไปแล้วจิมมี่ให้ไว จิบหายแล้วเอา
Stay back, you vultures! Get out of here!
มันกำลังแดกอยู่จิมมี่ ทำอะไรก็อ้าวเชี่ย นี่มาเล่นกับกู มาเล่นกับกูนี่ ไอ NPC จิมมี่ไม่เกี่ยว อ๋อไอ้นี่ตายแล้ว โอ เค
Nice shot.
ไปเถอะ ทำไงต่อ โอเค
It's Englehorn. He's come back. Jimmy,
ใช่เขากลับมาให้ไวเลย
hurry.
จิมมี่
We have to get back down.
เราต้องกลับไปที่นั่น
He's gonna try and land on
This island
กลับไปที่เรือ
the lake. I'm sure of it.
a nightmare.
กูช่วยมึงเองจิมมี่ไม่ต้องห่วงมันไม่ใช่ฝันร้าย ไป
One magazine on backup.
เดี๋ยวมึงมัดไปจิมมี่ไป
One magazine on backup.
กูจะย้ำทำไมล่ะ ยังไม่ได้ยิงเลย ทางไงทางนี้ไม่ใช่ โอเคทางนี้ เอ๊ะ อู้ ยิงแม่งก่อนเลยล่อ แดกไปแดกไปแดกไป ทางออกไป อย่า เอาชิบหายหอกหมด เชี่ย ยิง เอา หอกมาดิ เออ เออ ยิงย้ำแม่งเลย
Case of ammo!
เออ ไหนเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง เออกูบอกแป๊บหนึ่งไง ได้ยินไหมเขาแป๊บหนึ่งอ่ะได้ยินไหมไอ้แย่ ส่วนตัวมึงนะไอ้แย่ไม่เลย กูลืมอัด กูต้องมา ลงที่มึง
Job, Jack.
เออไม่ต้องชมจิมมี่ โอเคทางไหนต่อ เออเจ็บ
There's some fire in the temple!
โอเคเข้าใจแล้ว อย่ามาเกะกะไอ้แย่ไอ้นกผิดโทษที มาปะล่ะ มาเหรอมาเหรอ รอนั่นแหละจิมมี่เดี๋ยวจัดการเองที่เหลือ เผาซะ โอเค ลามไปถึงนู่นแล้ว โอ้ โหจ้าติดคัดไปหมดแล้วเชี่ยอะไรเนี่ยมึงอะ ไปทางนู้นเลยนะ โอเค พอไปทางนู้นแล้ว มา อ้าว เราก็จะทำการ ชาพนกิจนก ยาว โอเคเดี๋ยว อย่าบอกนะ ช่างแม่งแล้วไปแล้ว จิมมี่ตามมา เราไปที่เรือไม่ใช่สิเครื่องบิน แล้วเราจะเอานายกลับ กลับไปที่เรือ โอ้ย เอ้ย แต่ก่อนหน้านั้นอ่ะขอ เอาไอ้ดีกลับลงนรกไปก่อนแล้วกันนะจิมมี่ ขอลาฉันแป๊บ เดียว มันยังไม่ลงนรกแต่ยัง ไม่จบหรอกจิมมี่ถ้ามันยังไม่ลงนรกเอ้ย เข้ามา เข้ามา พวกมึงต้องลงนรกไปพร้อมกูแหละ ไม่กูก็มึง เจ้าเสาบ้า ไอ้ อ้าว อะไรจิมมี่เรามีข่าวร้าย กระสุนใช้กันหมดอ้าว กระสุนกูหมดเว้ย เย้า อ้อเชี่ยกูแตก กูจะไม่ตายตรงนี้แล้วนะกูต้องมาตายอีกแล้วเนี่ย ไปไหม โอเค จังหวะที่มึงลงไปแหละ เดี๋ยวนะ ไม่โดนก็ไม่เป็นไร อ้าว อยู่ๆเขาก็ง่วง แล้วก็โดนย่างตายไปเอง ดี ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะ จิมมี่
Jimmy!
โอเค
Over here!
ทางนี้โอเคผมมาแล้ว จิมมี่ให้ไวไอ้หนู เร็ว
Jimmy!
ๆอ่ะเจ็บ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเครื่องบินแล้วไม่ต้องมีแล้ว
Go ahead, Jimmy.
ไปเลยจิมแม่
Climb in.
กลับไปเขา
Not without Miss Darrow!
Jimmy, get on the plane. That's an order.
ไป เลยจิมมี่
Going back to the ship.
เดี๋ยวจะเอามึงกลับไปที่ เรือ
Jack, I saw the gorilla.
ส่วนกูเดี๋ยวกูจะไปหา
Ran into the mountain.
แอนมันอยู่เขาอยู่ที่ภูเขา
Path that leads to his lair.
โอเคเรามากิ้งก่าด้วย โชคดีแจ็คไม่ต้องห่วงไอ้หนู เฮ้ย เหนื่อยเนาะ มีเป็นพี่เลี้ยงเด็กเนี่ย โอ้หนทางข้างหน้ามันดูแล้วดูแล้วแบบลำบากลำบาก ไหนจะลิงไหนจะอะไร อะไรเก็บมา โอ้ย ได้ยินเสียงแล้วเหนื่อยเลย มาบินมามึงบินมา บินมาบินมาใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ ยิงแม่งเลยกัน นั่นแหละ ขอ เคลียร์พวกมึงก่อน ถ้าไม่เคลียร์ดูทรงแล้วได้เดินลำบาก แน่ๆ อ้าวลูกหมด เดี๋ยวไอ้ตัวไกลๆตัดปัญหาซะ ไปที่ ไปบนเขาไม่ได้ไปที่ไหนล่ะโอ เค ผ่านน้ำมาแล้ว เอ้ย บินมา บินมา หมดไหม เจ้ยมาไง เอ้ยไม่หมด ไม่หมดไม่หมดเสียงไม่หมดเสียงไม่หมด เสียงไม่หมดแล้วมันอยู่ไหนวะประเด็น อยู่นี่ บินมาบินมา ดี ดีเข้ามา ยิงแม่งเลยอยู่อะไรใกล้ๆกูล่ะ อ่ะไม่มานะ สูงสูง ไม่โดนยิง ลงหมดโหลด
Two magazines on back.
มา เข้ามา ไม่จำเป็นต้องใช้ปืนอ้าว ไม่จำเป็นต้องใช้ปืน แค่มีหอก ชีวิตก็มีดีได้ ไปต่อเชี่ย เข้ามาปากเข้าที่หัวไปดิ โอ้โหไม่จบเว้ย ใกล้ๆหน่อย เอ้ย ไอ้พวกนกตาบอด เดี๋ยว ไหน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 อีกไหนล่วงไป รีบขึ้นคือทางที่เร็ว ที่สุด เกะกะโว้ย ไป ไปพ้น เอา พังออกพังไป จุ้ย มีอีกไหมไอ้พวกนกเนี่ยกูเกลียดนกชิบหาย เกลียดนกเกมเพี้ยนี่ชิบหายเลย แม่ง เฮ้ย หายใจยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยเสียงมาอีกแล้ว สิ รู้แล้วเสียงอะไร ไป ไปพ้น ไป ไป เสีย ไอ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปเฮ้ยมึงเนี่ย โอ้โหแล้วตรงนี้มีหนอนแล้วกูก็ยิงไปซะเยอะเลย ไม่มี ใครว่าไม่มี ลงมาลงมาลงมาเออนั่นแหละไปไปไปเออเฮ้ยมันกระเพกกันนี่หว่า นี่เดียวก็น่าจะล่วงแล้ว โอเค กระแทก โอเค
Three magazines on backup.
ตามแม็กแจ๋ว อะไรเยา เอ้ย วิ่งลงไปวิ่งลงไปนั่นแหละ <coughs> โทษทีครับ เสียบ ลงไหม ไม่ล่วงเว้ยมันจะถึกไปไหนวะ หอสุดท้ายแล้วนะ ให้มันตายง่ายๆหน่อยไอ้กอซิลล่า แล้วพวกมึงก็ลงมาแดกมันซะ จะได้ชาปนกิจมันง่ายๆหน่อย กระแทกไปกระแทกไปจอน แจ็คจอนหาเหี้ยอะไรก็ช่างเถอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวโอ้ย อะไรวะ ไม่ตายเหรอ เดี๋ยว โอ้ยอะไรเนี่ย ไป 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 ไปฉัดตรงเนี้ยไม่ใช่ไปอยู่ตรงกูอะ อ้าวเชี่ย ไม่มีหนอนไม่มีอะไรแล้วอะ มีแต่ไฟที่จะย่างแล้วไอ้ทีเนี้ย กูก็จะเอาไฟย่างเนี่ยถ้ามึงไม่ยอมตายดีๆอะ เผาตรงนั้นก่อน ใช่ไหมมึงไม่ยอมตายดีๆใช่ไหม ไอ้กูก็จะเอาไฟย่างมึงแหละ มันไม่ยอมตายดีๆเว้ย มันวิ่งไปไหนวะล่ะอ้าวแล้ว เอา วิ่งไปโดนไฟลวกตาย ดีดีดี ไอ้พวกข้างๆนี่ก็ลงมา ดีเหมือนกันลงมาลงมาลงมา กูจะได้ยิงง่ายๆหน่อย ไม่ติดบั๊กอะไรอย่างนั้นหรอ อันนี้
Reload soon.
โหลดซะ
Two magazines on backup.
2แม็ก ไม่ใช่ปัญหาครับปักแม่งเลย ปัญหาคือ ต้องไปจากที่นี่ แล้วก็ช่วยแอน ไป อ้าวเชีย อะไรของกูวะ เอานอนมานอนมา ไปซะแมงมุม โอ้แจมา โดดลงตรงนี้ไม่น่าได้ โอ้แจเปิดทางนู้น หลบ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  โอ้ยโทษที รู้สึกว่าลมในท้องจะเยอะไปหน่อย เอา
Okay. Already reloaded.
นี่ มีกระสุน เดี๋ยวรู้สึก เอ้ยมีปืนแต่ไม่มีกระสุน เอามาทำไม เฮ้ยอะไรก็ช่าง แต่เราได้กุญแจละ เสียบเสียบเสียบทีวะ เปิดประตู ไปหาแอน หมุนสุด โอเคครับ โหลดไว้ ยิงไว้ อะไรอะซอง แจ๋ว
One magazine on backup.
หนึ่งนัด เอามาทำเชี่ยอะไรหนึ่งนัด กูอยากได้หลายๆนัดอะ โหแสงบนยอดเขามันช่างจ้าซะเหลือเกิน อ่ะ ไปต่อครับ ต่อย <laughs> ต่อยออกไป ปืนมา
Two magazines on backup.
2แม็ก โอ้โห2แม็กจะพอไหมเนี่ยไก่ตัวพวกเนี้ยเนี่ย ยิงไอ้พวกคนนั้นก่อน เดี๋ยวนะ ใช่เรื่องดีไหมที่กูยิงมันเนี่ย เฮ้ย ไม่น่านะ อ่ะ ปักไป เอามารียูสหน่อย กลับมาไหม ไม่กลับก็ดีกูจะได้ขึ้นไปหาเลย ลงมาเปล่า ป่าทิ้งไว้เอาโดนเฉย
Gotta reload soon.
เก็บแม่งก่อน ลูกบดโหลดซะ
One magazine on backup.
ยิง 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 ยิง
Almost dry.
มาอีก ยิง หมดละอันนี้คือหมดละ จะเอ๋ ทำอะไรน้อง นี่ ลงมาซะ อย่ามาเกะกะพี่อย่าไปช่วยผู้หญิงของพี่น้อง เสียงแม่งก็ยังคางร้องโคคาโคคากเลยลิง อันนี้เอา เดี๋ยวติดกระดูก นี่ถ้ำ มันเข้าถ้ำมายังไงวะ มันคงไม่เดินผ่านช่อกเล็กๆซอกเล็กๆพวกนี้หรอมั้ง มันน่าจะ แล้วกูปาทิ้งทำไม มันน่าจะมีทางลัดของมันอยู่แล้วมั้ง หรือว่ามันเดินผ่านตรงนี้จริงๆวะ ถอดไม่ได้ไม่ใช่ลิง โอเคเอ๊ะ แอน เอาไว้นะครับเอาไว้คนที่อยู่อย่าทำอะไรเสียงดังเอาไว้ เราจะไปช่วยแอน ตอนนี้ลิงน่าจะหลับอยู่ไม่ก็ตายคามือลิงเอ้ยไม่ก็ตายคาไม่ก็ตายเพราะแอนไม่ได้อาบน้ำนานไปแล้ว โอเคครับ เบาๆนะ แอน แอน แอนเชี่ย
I'll come to you.
เดี๋ยวไปหาโอเค มา เบาๆนะ เบาๆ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 นะเบาๆนะ ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่นไปไปไปเชี่ย อะไรครับเนี่ย ลิงตื่น